อยากให้
สบายดีสบายดีพี่ เอฟ ซี มาทุกคนเด้อวันนี้กับพวกกับช่องของ
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
มื้อนี้ทุกคนน้องดีกับน้องได้เนาะนี่จะมา
ตอนนี้ก่อน
ซอยใบขี้เหล็กป้าบ่ได้ซอยให้อย่างเนาะอันอาจจะซอยไปตากแดดเพื่ออ่าเช็ดสาแม่เวิร์นว่าเอาไว้เช็ดสา
สอน เออซอยต้นน้อยๆป่ะเนาะแม่
ใบสิเป็นเอานี่
แม่
รีบๆเลยแม่ว่านะ
ซอยซอยตอนน้อยๆเนาะ
หนึ่งเด้อแม่
ซอยแรกอันนี้สิแม่นใบขี้เหล็กป้าสิเป็นยาสิเป็นยาแบบอ่า
ลดไขมัน
บ่แม่นอันไขมันหุ้มตับอย่างแหละแม่เวิร์นว่าเนาะ
บำรุง
อันเพื่อกินกินบำรุงนี่แล้วสิซอย
บำรุงให้อันไขมันต่ำขึ้นกว่าเก่า
ซอยซอยแล้วสิไปตากแดดให้มันแห้งเนาะ
เนาะ
เพื่อสิมาแช่น้ำแล้วกินเลย
ใส่แบบแลบๆเลยว่ะ
เอาหลายๆไปเดียวเลย แลบแลบที่จะแลบได้
แรกที่จะแลบได้กระมุ่นพูนแรกทุกคน
บ่มุน อันมันเละ
นี่ทำนี่ได้บ่ แลบเลยได้นี่ น่าจะได้
เดี๋ยวนี่จ้ะ
ฟ้า
สวยเธอหลายๆเลยไปเลี้ยวไป บเอาเธอละใบสองใบ
โอ้ถ้าเจอระใบนี้โดนก็เสร็จแล้ว
นานนานเปิด
มือหนึ่ง
บอ
มีดบวเข้าห้องดี เราก็มีดบวเข้ากับเชือกระใบกันโดน อย่าแม่อัน ฮอนเนาะเป็นลินตาด
ฮะ
คือสิครับ แต่ไม่สวมหนาว
แม่เอ้ย
อันนี้ก็สิเป็นยาบำรุงเดี๋ยวก็
ไขมันหุ้มตับ
ตับตับตับน้องมากินตับ
เสียสา อันนี้สีเขียงอยู่
ฉันชอบกินตับ
ศูนย์สามบ้า
น้องดีลมโทรศัพท์ก็ไปเวิร์ดแล้วทุกคน
ไอเวิร์ดไปให้
นี่
แม่เอ้ยเหลือให้ซ้ำนี่ บ้า
เดี๋ยวเห็ดอันบนน้อยไปเลยเพราะว่าจังไหนก็แห้งเลยเนาะ
แม่เด้อ
มันแห้ง
โอ้ตัวนี้ใบใหญ่ๆทุกคน
น้องดีอย่างน้องดีน่ะ
แตกได้ดี
ยัง บ่เธอ เฮ็ดกล้องหลังที่บอก
เพื่อนให้กล้องหลัง
นี่
ตอนนั้นแหละหมดเลย
แบบนี้เลย เฮ็ดอาซาเนาะซาแบบแซ่จนมันฮ้อนกินหั่นนะ
โอ้หนู
ไอ้นี่บอแม่บอเด้อ
โตไม่ตัว
โทรไหม โทรไหมโทรไหมโทรไหมมิด
โอ้อันนี้ใบใหญ่
โทรไหมไว้
บอแม่ตัวนี้
นี่นี่ดีเลย เปิดกล้องทำไม
ๆชึบ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าน้องหญิงลงได้ใช้เวลาโดนสักไหน
เอาสำนันวะ
มันหยังวะ ฮะ
สำนันพอ
จังไหนก็แห้วลงคือเก่า
ใหญ่เดี๋ยวใหญ่
บ่ได้ใหญ่ไป เห็นว่าอันซาเขาอะนะ
ฮะ โดย เปิด เปิดกล่องให้นี่อุ้ยนายแม่
น้องดีน้องดีแม่เวิร์นเห็นเวียงอยู่ถูกควร
โอ้ไม่เท่าอันนี้ อ่ะ
ชึบ
โลอะไรกี้
น้องดี วันนี้น้องดีน้องด้าน้องดีอยู่บ้านสามพี่น้อง
โอเค
เดี๋ยวเห็นแล้วก็สิไปแดดเดี๋ยวอันนี้สีแบบใส่หลาย
เส้นโตกับผี เฮ้ จะใส่ไล่เลยสวยได้เลย
แม่น
เฮ้ยบอกกินข้าวเสียบ กินแล้วกันมัน
โอ้ย นี่เดี๋ยวมาซอย
ไอ้ดีเอียง
เอาไปเอาไป
ไอ้ด้าเนี่ยมันนี่คนดีนะ
ให้ได้ซื้อ ใส่
I am sorry อ่ะมาลงหน่อยแม่
แม่เติมไหม
เรื่องอะไรแม่วางใส่เลย
รับพี่ตรงตอนนี้ โอ้โหนี่คือว่าเอาใหญ่ว่ะ
โอ้น้ำออก
อุ้ยน้ำออกเดี๋ยวนี้
น้ำคือเป็นสีเขียว
ไม่เขียวดิเห็นไหม ซอยเธอเป็นน้ำออกเพราะว่าน้ำอันเวลาเขาล้างก็
น้ำส้มใส่
เขาล้างแบบน้ำมัน
น้ำน้ำยังอยู่
ไชโยนั่นน่ะ
กดจีกดจีกด
ก็จีก็จีก็จีไชโย
น่า
นั่นน่ะ
ขันที่จีวะ
ไชโยนั่นน่ะ ก็จีก็จีก็จีไชโยนั่นน่ะ
นี่หม้อแล้วแม่
ว้า
I don't know ฉันบวางสายขาดไอดี รู้สึกเซ่แล้ว
No no no
นี่
เอาไปตากแดด
No
เดี๋ยวอันที่เที่ยวจากกันไปน้ำตากแดด
หนูไม่น่า หนูไม่ชอบบท หนูไม่หมดดนะ
หนูชอบหมด โอ้
น้องดีน้องดี
คุณแม่ก็ดูนี่ก่อน
ลมกับแม่กับลมภาษาไทยผมได้เป็นย้อย
คุณแม่ก็บัน
ชุบ
อากาศหนาวหนาวทุกคนต้องได้ก็เป็นหวัด <laughs>
ไม่ไม่
อืม
บ้า
โอ้
น้องดี
ดีคนนะใช่แบบเพิ่งหนาหนา
ใจเย็นแน่นะ
พอได้ดีเน็ตแอมไม่เบิดละฮะ
ดีเน็ตแม่ที่หมดแล้วมอดซะ
ใจเย็น บ้าบ้าบ้า
อุ้ย
เธอทำอะไรลงไป
น้องดีแบบว่ายุ่งว่าเสาอีหลีทุกคน
หิวแล้วนะกะจิกะจิกะ ใจเย็น
โอ้น้ำออก
บ้า
น้องดีแบบบ่บ่บ่อย่างเดียวดีมันเกาะขาตั้งกล้องก็ดีมันนะ ชึบ
ฮะไม่อะ
โอเค
เออคุณบู
อันนี้แบบซิปแบบ ก็ได้หลาย
เป็นหลายเป็นหลายหน้า ของยังไง
นั่นน่ะนั่นน่ะใส่สามียัง
เฮ้ยเอามือเอามีดออกกันดูเดี๋ยวมันสิซอยมือใส่
แบบเลย
อย่าฟ้าว
เจ้าหุก
นี่ทุกคน
แม่ก็บ้านก่อนแม่ต้องได้
เอาไป
ตากแดดจักมื้อหน่อยสิแห้งนะ
มือเดียวสองมือ
สองสามมื้อมันแบบคักขนาด
ซอย
ไขมันอ่ายาดีไขมันหุ้มตับเนาะ
ยาดีไขมันหุ่นตับ
อ่าไม่เวิร์นว่าหลายกว่านี้แต่ฮักบ่บ่สู้มีเนาะบ่สู้เห็นแถวนี้เนาะ
แม่นเมื่อแต่ทอดนี่แหละต้นเดียว
มีแต่ต้นเดียว แถวอื่นก็น่าจะมีอีกแต่แม่เวิร์นบ่เห็นอันนี้แม่แม่ได้มาจากไสวะ
ป้าเมื่อวานนี้
อ๋อ
ไปซ้อน
ได้จากป่า ไปซ่อนแล้วเห็นนั่นบ่
แม่นแล้วก็เลยเอามา ทำยา
แม่เอ้ ย
มีดบอกเข้าโอ้
อุ้ยน้องดี แม่ดีนะซัวๆแหละ
แม่แม่แม่ อืม โอ้นะ
ชึบ
ยิ้มมีดมาหนึ่งดูว่ามีดออกยังไงล่ะ
บ่
อุ้ย
ก็ไม่ค่ะ
หาแม่ตื่นคอ ตื่น
กระโดดกัน
แม่เอ้ยมันบ้านนี่ขอเพื่อน
โอ้ยดีเว้ยดีคนไหนดี เออ
น้องดีเอาเปลือกมะนาวมาถอกใส่
เปลือกมะนาว
อืม
เท่านี้เด้อเท่านี้เด้อ
กล้องเนาะ ขี่แบบใจออก
ใจใจใจ โยโยโย
หืม นี่ที่ เปลือกมะนาว
ย่า เปลือกมะนาว
แดดคือว่าบดเถอะนี่นะเมื่อกี้ยังบ่ได้แดด
จากโมงเดี๋ยวนี้ มีเกือบบาดมือสันอึบ
มีดบ่เข้า
บึน บึน
นี่
สองสามโมงแล้วบ่ตอนนี้เนาะ
บ่ฮอด
สิบเอ็ดโมง หนึ่งโมง
โทรศัพท์ยืมกับเบิ่งเห็นไหม
อ่ะเออลืมเบิ่ง แล้วบางทีเดาเอา ถือแบบบางทีเป็นหมอเดาได้
อืม มาอีกละมาอีกละคนนั้นโอ้
ฉันจะเป็น เรือบิน
ไอ้ดี โอ้ย
น้องดี
โอเคนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนี่อ่าเห็นแล้วออกมาก็แบบเป็นตรงนี้เลยอืม ไปเดี๋ยวไปตากแดดจับ
ที่คาปูจิโน่เอสเปรสโซ่
ไป
อาราบิก้าชา
ตากแดดท้องฟ้าตอนนี้ก็แบบ
บ่มีแดด
บด บดบ่มีแดด
ต้องส่งฝนสิตกนี่แหละ
เนาะฝนขึ้นสิตกแหละมวย
ตากไว้นี่ละ
นี่ละบ่อันนั้น
ตากไว้นี่กัน
ตากตากกันบนนี้ก็ได้
ไอ้ดิ ซอกยากกว่า
ดี โอเคนะทุกคน
น้อง
ภารกิจสำเร็จสรุปอันนี้มันยาปัวไขมันหุ้มตับนะคะทุกคนเดี๋ยวสีเบยแม่ไม่ต้องเฮ็ดคือกัน
ปั้นน้ำออกดีมันมีน้ำ
บ่ปั้นก็ได้ เดี๋ยวน้ำยามที่ออก
โอ้
เดี๋ยวสิเผยออกแบบนี้ โอเคถือว่าภารกิจนี้สำเร็จยาปัวไขมันหุ้มตับนะคะทุกคน
แม่
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมและน้องด้าก็ขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่พี่ เอฟ ซี บกดข้ามโฆษณาให้น้องดีมกับน้องด้ายังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าให้คลิปต่อไป
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อพลาดคลิปใหม่จากช่องดีบังดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ